สวัสดีค่ะ สวัสดี FC บ้านศรีวิไล FC อีหล่าน้อยธิดาลาว เฮาสิมาพาไปเบิ่งมื้อวานอีหล่าไปงานที่ราชบุรีเนาะ ไปงานสมาคมของผู้พิการทางสายตา ไปปะทะหนังลุง ลุงเดี่ยว หนังลุงที่เป็นหนังลุงที่แบบชื่อดังระดับประเทศเลยเนาะ อีหล่าได้ไปขึ้นเวทีหนังลุง เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งบรรยากาศช่วงที่อีหล่าขึ้นหนังลุง แล้วก็ช่วงที่อีหล่าไปหาพ่อเดี่ยวครั้งแรก ที่ไปเจอพ่อเดี่ยวครั้งแรกเนาะ แล้วก็ได้ขึ้นเวทีหลังโชว์หมอลำ วัฒนธรรมหมอลำ ปะทะหนังลุงกัน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันค่ะ
ประเทศไทยเลยนะคะ
กว่าไปมา หลังๆ ขึ้นมา เดี๋ยวหนูขึ้นหลังพ่อนะ พ่อขึ้นก่อนแล้วพ่อจะไปปลุกขึ้นไปนะครับ
วันนี้ได้เป็นลูกสาวพ่อเดี่ยวหนังลุงนะคะ พ่อเดี่ยวหนังตะลุงนะคะ เป็นหนังตะลุงชื่อดังของประเทศไทยเลยค่ะ เรียกว่าเป็นคณะที่ดังสุดในประเทศไทยนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้จะได้ขึ้นร้องเพลงบนเวทีหนังตะลุงนะคะ สำหรับน้องธิดาลาวค่ะ เอาวัฒนธรรมลาวอีสานค่ะ มาฝากพี่น้องทางภาคกลาง แล้วก็พี่น้องชาวภาคใต้เนาะ วันนี้แสดงอยู่ที่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ
พี่น้องอย่าทิ้งความฝันของเขาและอย่าเหยียบย่ำทำลาย ขอให้ท่านผู้ชมช่วยเติมเสริมความฝันของเขาคนนี้ให้
เด็กสาวบ้านนอก ต่อเรือชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลงโชคชะตา สิพาไปเดือดร้อน จากนาลาถิ่น กลางดงดิน จากนาแม่พ่อ เก็บใส่หัวแล้วก้าวโต บ้านโอ้โม มืออะไร ยากเย็นแสนเข็ญ ชีวิตต้องเข้มข้น พเนจร สู่กรุงเทพมหานคร เร่สู่กลางเมืองไทย สาวลาวตัวน้อย ตาพาตาบอดจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี คืนเมือบ้านเฮา สาวลาวคนนี จะสู้ภาคีเพื่อคนร่างกาย หากคือฝันไว้บ่โยนคงได้เสียงเมื่อบ้านเฮา ขอบใจสู้เด้อสาวลาวอย่าซึ้งหอบเอาฝัน
ดนตรีเล่นสดครับ
มีบ้านงามงามหนึ่งหลัง รถจักร มีแอบร้องไห้ เมื่อเจ้า เดี๋ยวถ่ายหนูแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูไป
มาจูงมาพ่อนะพ่อบ่เห็นห้อง มาจูงพ่อพ่อเดินไม่ถูกลงมา
สะเทือนหัวใจ ของคนไทยไปทั่วแผ่นดิน ตื่นเช้าได้ยิน ข่าวเศร้าพระพันปีหลวง ตกใจจนพูดไม่ออกเหมือนตอกเข็มเป็นพันตัว ลงตรงกลางหัวใจ คนละ
รางวัลน้ำใจจากผู้ใหญ่ใจดี คนไทยที่มีน้ำใจ
เสียแรงที่น้องไม่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพาน้องหอนหมอนข้างวังเชย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนมาเคียงไว้แนบพะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอาข้างทางหัวใจคล้อยด่างโศกเศร้าโศกา น้อยวาสนา ตกต่ำน้อยวาสนา เจ็บผู้ใดหักเขา เดียวเจ็บผู้ชายผู้ชาย มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อย่าสักใจให้มันเป็นสิ่งที่ ก็ต้องให้กา เป็นอย่างบ่มาคนหล่อคน ตั้งแต่ผู้ชาย
น้องทำหน้าที่ได้ดีมากๆ ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ บ่ตื่นเวทีเลย ไปแสดงทางภาคกลางเนาะ แถวนั้นเป็นหมอลำเขาอาจจะบ่เคยเห็น บ่เคยฟัง แต่อีหล่าก็เอาอยู่ทุกเวที บ่มีตื่นเวที พูดคุย ลุงเดี่ยวก็แบบประกบเลย แบบจั่งซี้นะ ก็เห็นความสามารถกับอีหล่าแล้วก็รู้สึกว่า เออ แบบบ่ตื่นเวที เอาพี่น้องคิดเบิ่งเอาโลด สุดยอดจริงๆ สำหรับน้องธิดาลาวเนาะ เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เป็นการแบบเอาหมอลำไปเผยแพร่เนาะ เอาหมอลำไปเผยแพร่ทางราชบุรี ก็ได้ FC แฟนคลับเพิ่มขึ้น แล้วก็อย่าลืมวันนี้เนาะ 9 โมงเช้าปล่อยเพลง บทเพลงแห่งความคิดฮอดเนาะ สำหรับเพลงหกเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่อีหล่าถ่ายทอดโดยน้องธิดาลาว มื้อนี้ปล่อยแล้วเด้อ 9 โมง FC ก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังแรงใจให้อีหล่าในบ้านศรีวิไล ช่องภูศรีวิไลเด้อ วันนี้เพิ่นปล่อยแล้ว 9 โมง FC ก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังแรงใจ ซอยปั่นวิว ซอยคอมเมนต์ ซอยแชร์ให้อีหล่านำเนาะ วันนี้ 9 โมงเป็นต้นไป 9 โมง 9 โมง 10 9 โมง 20 9 โมง 30 9 โมง 40 แล้วโมง 50 นาทีเนาะ ทั้งหมดหกเพลงรวด ภายใน 1 ชั่วโมง บทเพลงแห่งความคิดฮอดสำหรับเพลงแม่ฮันนี่ โดยถ่ายทอดโดยน้องธิดาลาว ทำดนตรีใหม่ แบบธิดาลาว เป็นต้นฉบับเป็นของธิดาลาวเลย พี่น้อง FC ก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังแรงใจให้อีหล่านำ สำหรับวันนี้ ไผบ่ทันติดตาม เจอคลิปนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวช่องนี้ไว้ด้วย ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไว้ด้วย เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ